สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางด้วยจ้าสวัสดีทาง เอฟ ซี มา เอฟ ซี เก่าด้วยเนาะคลิปนี้เป็นคลิปแนวทางหุ้นดาวโจนส์จะดาวโจนส์รอบปกติจะแนวทางวันที่ยี่สิบเจ็ด วันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนหก มิถุนาสองพันห้าร้อย แม่นบอกพี่น้องยี่สิบเจ็ดหรือยี่สิบหกหรือยี่สิบห้านี่ แป๊บหนึ่งเด้อจ้ะเด้อ แนวทางวันที่ยี่สิบหกเนาะว่าแล้ว เขียนวันที่ผิดแล้ว แก้ไขก่อนจะนิดหนึ่งแนวทางดาวโจนส์รอบปกติแนวทางของที่ยี่สิบหกจ้ะเดือนหก สองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้ะมื้อนี้วันเดือนปีมีแต่เลขหกอย่างเดียวเลยถือว่าสวยงามกันเลยทีเดียวเนาะ หกสิบแปด เดือนหก วันที่ยี่สิบหกเดือนหกจ้ะ ก่อนสิไปรับชมแนวทางหุ้นดาวโจนส์คนที่ยี่สิบหกมื้อนี้จะเดี๋ยวมาเบิ่งผลย้อนหลังกันก่อนจะผลแนวทางวันที่ยี่สิบห้าที่ให้ไปจ้ะ เลขเด่นให้เด่นหนึ่งกับศูนย์วิ่งลูดจ้ะสำหรับผลจ้ะสามตัวบนเข้ามา เก้าศูนย์สองล่างสองสี่โอ้โหสองบนสองล่างกันเลยทีเดียวเนาะ สำหรับศูนย์สองมื้อนี้จับคู่พลาดไปอีกป๊าดโทจับซะปกติสิจับศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ มื้อนี้ดันมาจับโตใหญ่เลยอ่ะศูนย์แปด ศูนย์เก้า ศูนย์เจ็ด แล้วก็เอาศูนย์สามกับศูนย์สี่มาศูนย์สองโอ้โหเสียด เออจับไปได้เนาะ ศูนย์เก้า ศูนย์แปด ศูนย์เจ็ด มาศูนย์สองสำหรับแนวทางของเฮาหุ้นดาวโจนส์เข้าเด่นศูนย์รูดศูนย์จะใส่วิ่งใส่รูดของเฮายิบจับศูนย์ไปวิ่งไปรูดเมื่อวานนี่ศูนย์ศูนย์ ได้ศูนย์สองบนตรงๆเนาะสองบนสองหลังกันเลยทีเดียวโอ้จับสองได้ถือว่าปังกันเลยทีเดียวเนาะมาแบบนี้ สำหรับแนวทางของเฮาคือตามนี้เลยจะมาสายสายเมื่อยจะมาสายวิ่งสายรูดของเฮาจ้ะโอ้โห บัตรสิพลาดก็พลาดง่ายๆเนาะ จับสเลขตัวประกบคู่จับซะศูนย์เก้า ศูนย์แปด ศูนย์เจ็ดจักเอาไปยัง ใหญ่ตัวใหญ่ค่ะสำหรับศูนย์เก้าของเฮาก็อยู่ผิดตำแหน่งนิดหนึ่งเนาะ มาหลักร้อยกับหลักสิบจ้ะ สำหรับมื้อนี้ตามรุ่นกันต่อจ้ะสำหรับแนวทางหุ้นดาวโจนส์รอบปกติของเฮาจ้ะ แนวทางสีมาให้ตามสูตรหรือบ่อันนี้ก็รอลุ้นเนาะจังจังใดก็รับชมไว้เป็นแนวทางละกันเนาะมีตัวมักตัวชอบจังตามเนาะจะบ่มีตัวมักตัวชอบสามารถ ปล่อยผ่านได้แต่แนวทางเป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณเนาะมีเข้าแล้วก็มีรู้จะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังและในการตัดสินใจเนาะ ขึ้นอยู่กับความมักความชอบจ้า พิจารณาวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งละกันจ้า สำหรับดาวโจนส์มื้อนี้เลขเด่นให้เด่น เจ็ดกับหก เจ็ดเจ็ดกับหกหกจะเบิ้ลเลขเด่นหาสายวิ่งสายรูดของเฮาเด่นวิ่งรูดอยู่สองตัวมักตัวใดชอบตัวใดนำไปวิ่งไปรูดได้จ้ะ จับคู่เจ็ด เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม หกเจ็ด หกแปด หกเก้า หกศูนย์หกหนึ่ง สำหรับตัวเน้นจ้า เด่นหกเน้น เด่นหกวิ่งรูดหกขอเน้นหกศูนย์กับหกเก้าละกัน เจ็ดสองกับเจ็ดหนึ่ง เบอร์เลขเด่นหกหกเจ็ดเจ็ดมื้อนี้ขอเน้นไปเจ็ดเจ็ด สำหรับแนวทางหุ้นดาวโจนส์รอบปกติของเฮาวันที่ยี่สิบหกจากแนวทางตามนี้เลยจ้า อ่ะมื้อนี้คอยมาปังๆเด้งๆละกันเนาะขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางสุขดีเฮงๆปังๆรวยๆโชคโชคมันๆกันทุกคนทุกท่านเนาะจ้า ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามจ้ะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงส่ำนี้จะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะสวัสดีจ้า